สวัสดีครับบริษัทสายสติ๊กเกอร์จะมาแนะนำวิธีการสแกนวัสดุที่เป็นลักษณะของสีนะครับ คือเป็นสีฟอยล์เงินฟอยล์ทองนะครับ ที่ที่ที่จะทำ mark ก่อนครับว่าจะตัดกับ mark สีอะไรนะครับ สามารถกำหนดได้ที่เครื่องนะครับอันดับแรกนะครับ เราเข้าไปที่ ใส่วัสดุเข้าไปหนึ่งชิ้นนะครับ ที่เป็นฟอยล์ทองนะครับ อันนี้ใส่ผมใส่แบบฟอยล์ทองเข้าไป เสร็จปุ๊บเรากดปุ่มเมนูหนึ่งทีนะครับ แล้วเข้าไปที่ arm นะครับ เพื่อที่เราทำสแกนสแกนเซนเซอร์ว่าต้องการใส่ mark สีอะไรนะครับ ที่เครื่องกำหนดมาให้นะครับ ก็คือกดเข้าเลขสอง นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาเข้า recommend ครับ setting ก็คือเราเข้าไปเช็คว่าเครื่องจะทำการสแกน มาให้เป็นสีอะไรนะครับ เราก็กด enter นะครับ เครื่องจะทำการวิ่งอ่านที่วัสดุครับ ก็จะเช็คไซส์ออกมา และเครื่องก็จะทำการบอกว่า mark ตัวนี้ให้ทำสีอะไรนะครับ คือ K คือเป็นสีดำนะครับ แล้ว scan mode ก็คือใช้โหมดที่สองนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็กด เอส ซี หนึ่งทีนะครับ เอส ซี หนึ่งทีนะครับ เสร็จปุ๊บเราเข้าไป scan mode ที่เมื่อกี้เขาให้ใช้ scan mode ที่สองนะครับ แล้วก็เข้าไป แล้วเปลี่ยน scan mode ให้เป็นเลขสองนะครับ นะครับ เสร็จปุ๊บแล้วกด เอส ซี ออกมา adjust ตัวนี้คือเมื่อกี้ค่าเป็นศูนย์เราก็ไม่ใส่ค่าไม่ต้องใส่ค่าอะไรแล้วกด enter เลยยืนยันเลย นะครับ เสร็จปุ๊บ อันนี้ขั้นตอนการสแกนเซนเซอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปที่หน้าโปรแกรมนะครับ
หลังจากที่เราทำการสแกนที่เครื่องมาเรียบร้อยแล้วครับ เราก็เปิด เอ ไอ ขึ้นมานะครับ แล้วไฟล์ที่เราทำขึ้นมาที่ต้องการจะตัดนะครับ ขึ้นมาหนึ่งตัว เสร็จปุ๊บ เราไปที่ไฟล์นะครับ แล้วไป Cutting Master สี่ แล้วไป Register Mark ก็คือ mark ตรงนี้สามารถทำเป็นสีอะไรก็ได้ แล้วแต่ที่เครื่องให้มาคือเครื่องเมื่อกี้ให้มาคือเป็นสีดำเราต้องเลือกสีดำนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วกดโอเค แล้วก็กด โอเคนะครับ ก็คือ mark ก็จะมาแล้ว คือการส่งงานก็คือ เราก็ปิดตาให้เหลือเส้น ตัดอย่างเดียวนะครับ ก็คือตัดเป็นรูปรูปกล่องหรืออะไรแล้วแต่นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ไฟล์ Cutting Master สี่เข้าที่ Cut Plot นะครับ Cut Plot เสร็จปุ๊บเราก็ไปหมุนงาน rotate งานว่างานเราจะหมุนทางซ้ายทางขวาแล้วแต่เลย เสร็จปุ๊บเราก็กด ไปที่ Layer Ink นะครับ เพื่อเราจะส่งงานไปตัด นะครับ คอยดูที่หน้าเครื่องนะครับ
ครับนี่จากที่เราทำไฟล์ไปเรียบร้อยส่งโปรแกรมมานะครับสังเกตว่าสติ๊กเกอร์สีทองเครื่องนี้ก็สามารถตัดงานได้นะครับ เป็นการตัดตัดงานกันเรียบร้อยนะครับฝากติดตาม คลิปดีๆจากบริษัทสายสติ๊กเกอร์ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ